ถ้ามีอาการท้องอืดบ่อยอะค่ะยาที่กินจะออกฤทธิ์ช้ากว่าปกติหรือไม่คะอาจารย์
เป็นไปได้มากๆเลยครับเพราะว่า
ค่ะ
คิดง่ายๆเนอะท้องอืดเนอะก็คือระบบทางเดินอาหารส่วนบนมันทำงานน้อยลงนะครับผมก็คือว่าการบีบตัวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหลอดอาหารหรือกระเพาะอาหารเนี่ยน้อย
ค่ะ อืมค่ะ
ทำงานน้อยลง
ค่ะ
สิ่งที่เราทานไปเนี่ยเหมือนกับมันค้างใช่ไหมครับพอค้างคิดง่ายๆมีความดันในกระเพาะอาหารเพิ่มขึ้นแล้วพอผู้สูงวัยเนี่ยบางครั้งหูรูดระหว่างหลอดอาหารกับกระเพาะอาหารเนี่ยมันหย่อน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ค้างอยู่ในกระเพาะก็ตีขึ้นมา
อื
พอตีขึ้นมาปั๊บเขาจะรู้สึกแน่นๆท้องอืดๆอะไรต่างๆในลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นอาการตรงนี้เป็นอาการเตือนอย่างหนึ่งว่าระบบทางเดินอาหารส่วนบนเนี่ยเคลื่อนไหวช้า
ม อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ ซึ่ง สาเหตุก็อาจจะเกิดจากว่า ตัวอาหารเองเนาะทานเยอะไปกินเร็วไปไม่ค่อยเคี้ยวนะครับหรือทานพวกแป้งเยอะมันก็จะค้างอยู่ในทางเดินอาหาร
ค่ะ อื ม ค่ะ
ค่อนข้างนานพอท้องอืดปั๊บทางเดินอาหารส่วนบนทำงานน้อยเหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้คุณเฟิร์นก็คือว่าพอทานยาลงไปปั๊บยามันก็ไม่ถูกเคลื่อนไปที่ลำไส้เล็กใช่ไหมครับมันค้างอยู่ใน
ค่ะ ค่ะ
กระเพาะอาหาร
ค่ะ
ยาก็ถูกดูดซึมน้อยพอถูกดูดซึมน้อยคนไข้ก็จะว่าเอ๊ะทำไมทานยามื้อนี้อาการไม่ดีเลยทำไมอะไรต่างๆตรงนี้อันนี้สำคัญมากๆเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาแพทย์คุยกับผู้ป่วยหรือว่าผู้ป่วยเองเนี่ยเขาจะมองว่าพาร์กินสันเนี่ยทำให้ท้องผูก
อืม อืม
ใช่ไหมครับซึ่งใช่นะแต่นั่นเป็นการทำงานของลำไส้
ค่ะ ค่ะ
แต่เขาไม่ได้พูดถึงหรือเขาอาจจะไม่ได้คำนึงถึงเนี่ยเรื่องท้องอืดกลืนลำบากหรืออะไรต่างๆซึ่งมันเป็นอาการของตรงพาร์กินสันตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอาการท้องอืดเนี่ยเป็นอาการที่เราควรสังเกตนะถ้าเรามีอาการนะครับ
ค่ะ
ปรึกษากับแพทย์เพราะว่ามันมีผลต่อการทำงานของยาพาร์กินสันแน่นอนนะครับคราวนี้จะแก้ยังไง
ค่ะ อืม
วิธีง่ายๆเลยที่ยังไม่ต้องไปพึ่งยาเลยเพิ่มก็คือว่าลักษณะอาหารที่เรากินเนาะ
ค่ะ
ทานอย่าเร็วเคี้ยว
ค่ะ
เยอะๆเวลาทานอย่าดูทีวีอย่าคุยกับคนรอบข้างเยอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอเรา
ค่ะ อื ม
คุยเยอะปั๊บอะไรต่างๆในลักษณะแบบนี้อากาศเข้าไปเยอะ
อืม
อากาศเข้าไปเยอะเพราะอากาศเข้าไปเยอะปั๊บท้องอืด
ค่ะ
ท้องแน่นนั่นคืออย่างที่หนึ่ง
อืม
อย่างที่สองเราดูทีวีเรามัวแต่คุยบางครั้งผู้ใหญ่บางท่านไม่เคี้ยว
อืม
กลืนปึ๊ดลงไปเลยในจุดตรงนี้เหลือเคี้ยวน้อยก็เป็นอาหารที่ย่อยยากก็จะค้างอยู่ในทางเดินอาหารต่างๆนาน
ค่ะ อืม
ปัจจัยอันหนึ่งที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้เนาะทานอาหารเสร็จนะครับขยับตัว
ค่ะ
นะส่วนใหญ่เขาแนะนำว่าให้เดินประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ไปนั่งโซฟาจ่อมดูทีวีในลักษณะแบบนี้ก็จะช่วยทำให้อาการท้องอืดน้อยลงนะครับ
ค่ะ
นะ ลักษณะอาหารที่หมอก็บอกไปแล้วเนาะอาหารย่อยง่ายอาหารที่เปื่อยนะครับพวกแป้งคาร์โบไฮเดรตน้อยๆในไขมันน้อยๆนะครับอาหารที่มันน้อยท้องอืดก็จะน้อยลงนะครับนี่คือเรื่องของการปรับในเรื่องของอาหารคราวนี้มันมียาที่ช่วยทำให้
ค่ะ อืม ค่ะ
ทางเดินอาหารทำงานดีขึ้นนะครับซึ่งมีหลายชนิดแต่อันนี้ยาต่างๆเหล่านี้หมอคงไม่ขอกล่าวชื่อยาเพราะว่าต้องเป็นการพิจารณาของแพทย์ในแต่ละท่านนะครับว่ายาอันไหนเหมาะกับแต่ละคนเพราะยาแต่ละชนิดก็มีผลข้างเคียงที่แตกต่างกันไป
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ปรึกษาแพทย์ก่อนนะสมมติเราบอกว่าท้องอืดบ่อยเนี่ยปรับ การใช้ชีวิตประจำวันปรับเทคนิคการกินอะไรต่างๆหมดแล้วยังท้องอืดเยอะอยู่เลยอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับแล้วก็อันนั้นก็อาจจะเป็นแพทย์พิจารณาอีกทีว่าจะแก้ไขในจุดนั้นอย่างไรนะครับก็สรุปง่ายๆคืออาการท้องอืดอย่าละเลยนะครับมีความสำคัญใกล้เคียงกับในเรื่องของอาการท้องผูกเลยนะครับแล้วก็มีผลต่อ
ค่ะ ค่ะ
การออกฤทธิ์ของยาพาร์กินสันด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะ